อาจารย์สัมภาษณ์สดเลยใช่ไหม
เอ่อตอนนี้อาจารย์โด่งได้นำพยัญ ว่าอันนี้อันนี้ของ นี่ของของหลวงพ่อเนาะ
อืมหลวงพ่อ
นี่ทำถวายหลวงพ่อแผ่นหนึ่ง ส่วนแผ่นใหญ่จะมีอยู่สองแผ่นนั้นของคุณกุ้ง ชัชดาวันใช่ไหมนะ
พัชดาวัน
เอออันนี้นี่ทำพิเศษเนาะ
ครับทำพิเศษแล้วก็
แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งของคุณอาริรัตน์
คุณอารีรัตน์
ลับตันเนาะ
รับตันรับตันอ่า
เออลับตันใช่มาจากออสเตรเลียอันนี้สองสองแผ่นนี่คือ ทำเพื่อเป็นของสมนาคุณก็คิดราคาเป็นกันเองเนาะ
ครับ
ส่วนแผ่นเล็กก็ประมาณสักกี่แผ่นนะลองยกแผ่นเล็กดู
แผ่นแผ่นเล็กอีกสิบอ่าสิบแผ่นครับอาจารย์
โอ้เออเนี่ย
แผ่นเล็กอีกสิบแผ่น
ใช่ อันนี้ของที่ที่เขาสั่งตามจำนวนรายชื่อที่ส่งมาเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นสุดยอดของวัตถุมงคลนะ ในความรู้สึกนึกคิดนะ
ครับ
เพราะส่วนตัวก็ไม่ค่อยที่จะไปนั้นเท่าไหร่แต่เมื่อ เราเชื่อคนที่สร้างทำนะสร้างทำนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะสั่งแต่พุทธเผื่อนี่แผ่นใหญ่นั่นนี่
มีแผ่นใหญ่แผ่นนี้ถวาย
แผ่นใหญ่ถ้าปกติก็
ปกติก็ห้าพัน
ปกติเท่าไหร่ห้าพันบาทนี่
อันนี้ทำถวายพระอาจารย์เลยครับอันนี้
ทำถวายเลยเออเนี่ยยืนยันเนาะยืนยันเนี่ย
ครับ
จะทำถวายเนาะ
ครับ
เออเลยสองเออเป็นที่สองลงมา อันนี้ก็นี่นี่คือโยมสั่งจองเนาะ สั่งจองของคุณ ทำพิเศษเนาะคุณ
ชื่อชื่อนามสกุลจะอยู่ตรงกลางนะครับนี่คือรัชดาวัน
ชื่ออะไร เออคุณชัชดาวัน
ชัชดาวันนะครับแล้วก็ดวงจักรราศีวันเดือนปีเกิดจะอยู่ตรงกลาง
อดุล
นะครับ
ช่วยช่วยอาจารย์ช่วยบรรยายสรรพคุณหรือ
ครับ
อ่าหมายถึงพุทธคุณเนาะ
ครับพุทธคุณตอนนี้เดี๋ยวต้องต้องขออนุญาต บอกถึงครูบาอาจารย์ที่ที่ได้
เออพูดมา
ครอบครูยันเป็นผู้สอนยันก่อน
อืม
นะครับ พระอาจารย์องค์แรกคือหลวงพ่อ
เออ
วิชัย
วิชัยนะ
หลวงพ่อวิชัยวัดสันติวิหารอันนี้ท่าน
อื ม
ท่านบวชอยู่ที่ประเทศเขมรเป็นสิบปีท่านเรียนพวกอักขระขอมเขียนยันนะครับเป็น้พระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับอยู่อยู่สระบุรี
โอ สุดยอดเลยสุดยอดเลย
นะครับนี่ผมไปครอบครูจากท่านมาโดยตรงนะครับและอาจารย์ที่อง้ค์ที่หนึ่งองค์ที่สองเป็นพระอาจารย์จักรวาลเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สวง
โอ อืม
นะครับแล้วก็ได้สายหลวงปู่สวงมา ก็แต่ละองค์ก็จะให้ยันมาไม่เหมือนกัน
โอ้
นะครับให้คาถามาไม่เหมือนกัน
โดยโดยโดยทราบเออ
ทีนี้มีองค์องค์ที่สามก็จะเป็น หลวง
โอ้นี่หลายหลายองค์เนาะหลวงพ่อเอี่ยม
หลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงซึ่ง
โอ้ ดังเนี่ย
ชื่อเสียงโด่งดังมาก
ใช่ใช่ใช่
ครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเพราะฉะนั้นอาจารย์โด่งเนี่ยจะมีเป็นสายสาม สามพระอาจารย์สายสามสายนะครับเพราะฉะนั้น
โอ้
ก็ ขั้นตอนการลงอักขระตัวนี้พุทธคุณมันจะครบทุกด้านเลยนะครับอาจารย์
อืมเออ
ลงดวงจากราศีลงชื่อนามสกุลเสร็จแล้วจะล้อมรอบด้วย
เออ
มงกุฎพระพุทธเจ้าของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
โอ้สุดยอดเลยเนาะ
ครับหลังจากนั้นก็จะใช้พุทธคุณด้านการการเงินการงานนะ
อืม
อิติปิโสหูช้าง ไม่ย่อนะครับอาจารย์เขียนเต็มเต็มเลยนะครับเต็มเต็มไม่มีย่อครับแล้วก็
เต็มเต็มเลยนะใช่ไหมอืม
นอกจากนั้นก็จะเป็นอักขระพวก ด้านการงานแล้วก็โชคลาภแล้วก็ ลงด้วยโสรสมงคลของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนี้เลขสิบหกเนี่ยโสรสมังคลันจิวะนวโลกุตระธรรมนาจัตตารโรยมติกาปัญจพุตามหามุนีเนี่ยเนี่ยตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยไม่ใช่ว่าลงไปเฉยๆต้องบริกรรมกำกับด้วย
สุดยอดเลย อื ม
นะครับเป็นโสรสมงคล
นี่คือยันของอาจารย์โด่งเด้อ
ครับ
สายบุญของพระครูปลัดที่ ส่งรายชื่อรายนามมาก็จัดทำ
ครับ
ด้วยความตั้งใจเนาะ
ตามหาพระอาจารย์พระพระอาจารย์มานพจนเจอ
ทำ เออพูดเออ โอ้กี่ปีเนาะ
คือ
โอ้สามสี่สิบปีมั้ง
ไม่ได้ สามสี่สิบปีที่ไม่ได้เจอกันตั้งแต่เรียนจบก็แยกย้ายกันต่างคนต่างไป
ตั้งแต่ เออ อันนี้ของแท้เด้อนี่เพื่อนชาวเฟซก็ส่วนมากจะเป็นสายบุญนะ
ครับ ครับ
อันนี้นี่แผ่นนี้ของคุณชัชดาวันเนาะ
ชัชดาวันครับ
นะไอ้ส่วนแผ่นนั้นของคุณ
ของคุณอาอารีรัตน์นะครับ
อาอาริรัตน์รับตัน
กัปตัน
ไอ้ส่วนส่วนนั้นก็เป็นบริวารเนาะ
ครับ
บริวารก็ลองลองลองเอาแผ่นแผ่นเล็กมาเออ เนี่ย
ครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับของคุณเจ๊กนะคุณเจ๊กเจมิสันลับตันนะครับ
อันนี้นี่ของใครนี่ของใคร โอ้โห สุดยอดเลยแล้วใครอีกเอามาเรียน
ครับ อ่าคุณเจ๊กนะครับ
จะมี อันนี้นี่ต้องลงอักขระเรียบร้อยพุกดวงเรียบร้อยนะ
อันนี้ ครับเรียบร้อยนะครับแล้วคุณเจสสิก้าลับตันนะ
โอ้นี่สุดเออเอามาเรื่อยๆเนาะว่าเจ้าของที่จะส่งภาพนี้เจ้าของก็ดู
แล้วก็อันนี้ของคุณสุรัตน์กุลพฤกษ์
อันนี้ปูฤาษี
ปู่ฤาษี
โอ้สุดยอดเนี่ยคนนี้เขาต้องการมากเลย
ครับผม ครับถ้าถ้าคนที่มีคนที่มี ได้ฌานเนี่ยเวลาผมเขียนเขาจะรู้
โอ
เขาจะมีเขาจะรู้
้
หลายคนนะที่ที่ได้ฌานเวลาผมเขียนเขาจะโทรมาบอกอาจารย์เขียนยันแล้วเหรอ
โอ
เขาจะรู้นะค้รับว่ากำลังเขียนอยู่ในขณะนั้น
นี่เขากำลังโพสในกลุ่มเขาแต่ว่าเอาให้หัวหน้าเขาก่อนเนาะหมายถึง
ครับ ครับ
เอ่ออันนี้ของใครเนาะเนี่ย
อันนี้ของทิตารัตน์นุขัน
โอ้ที่ตารานุขันเออเนี่ย
นะครับ ครับ
อันนี้ก็กลุ่มแม่บ้านเรา
ครับ
มาเมื่อวานก็มาอยู่
ครับ
กลุ่ม
แล้วก็
โรงทาน
อันนี้ของคุณอภิชาติอดุลพดุงศักดิ์
โอ้เจอเนี่ยอันนี้เฒ่าแก่เขา
นะครับ ครับจากออสเตรเลียใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่บางซื่อ
โอ้ยไม่ใช่ ทางสามีของคุณ
ชัชดาวัน
ชัชดาวันนะครับ
ครับอันนี้
อันนี้คุณอภิทยาลูกสาวพดุงอภิทยาอดุลพดุงศักดิ์
เอาอันนี้ลูกสาวคนเดียวใช่ลูกสาวคุณ
ลูกสาวนะครับ
เขากำลังเรียนเกาหลี
อืมและอันนี้ของคุณ รุ่งอรุณสุภา
โอ้อยู่อุดรอยู่อุดรใช่น้องน้องคุณอริรัตน์รับตัน
สกุลนะครับสุภาสกุล ครับทีนี้บอกลืมบอกอาจารย์นิดหนึ่งในในการเขียนยันของอาจารย์โด่งเนี่ยจะมี รันตาม number ไปเรื่อยๆนะครับเป็นแผ่นที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ยนี่ตัวอย่างนะครับอยู่ตรง้มุมนี้นะครับ
โอ เออ
ทุกคนจะมีเบอร์ยันของตัวเอง
ใช่
นะครับ
ของแท้เลยด้วยความเต็มใจเนาะเพราะว่าพระครูปลัดก็ไม่ใช่ว่าจะ
ครับ
หากินเจียงแหลกเจียงหลอกเนาะทำไม่มั่นใจก็ไม่ทำ
ครับ ครับนี่แล้วก็นี่ของคุณแครี่ จอห์นแครี่จอห์นลัปตัน
น่าจะเป็นแฟนของคุณอริยรัตน์หรือลูกชายหรือไม่เข้าใจเนาะอะไร
อ่า ลูกชายลูกชาย
อะไรจะ
เพราะว่าดูจากพศแล้วน่าจะเป็นลูกชาย
ใช่ใช่ใช่
ครับแล้วก็อันนี้เป็น ของคุณวิจิตรา จิมาวหานะครับวิจิตรา
เอาวันนี้อยู่หินลาดหินลาด
อ่า
นี่เจ้าของ
คนนี้ คนนี้เห็นเขาคอมเมนต์ในในเฟซบุ๊ก
ทำ ทำงาน อบต
ครับ
นักงานอบตสายบุญสาย เอฟ ซี พระครูปลัดก็เลยเออ
ครับ แล้วก็แผ่นนี้แผ่นหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเก้านี่ก็เป็นของคุณ เชษฐาชินวงศ์
เชษฐาชินวงศ์โอ้น่าจะเป็นสายของคุณโยมริรัตน์นะ
ครับ
ครับโอเคโอเคเนาะ
ทั้งหมดทั้งหมดมาถวายพระอาจารย์ก็ เอ่อสิบสองแผ่นสิบสามแผ่นกับของพระอาจารย์นะครับ
เออ เออราคาเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวอันนี้เคยเดี๋ยวค่อยๆอันนี้นี่นี่เอามาถวายต่างหาก
อันนี้มีของมาถวายไว้แช่ตู้เย็น
ก็ดีใจเนอะเดี๋ยวคุยกันก่อนแป๊บหนึ่งค่อย สาธุ เออ อันนี้มาถึงเนี่ยเออเดี๋ยวจะโพสให้เจ้าของเขาดูอันนี้คือเจ้าของแท้นะโยมนะ
ครับ
ก็เชื่อมั่นพระครูปลัดก็ใครที่มีบริวารก็ ส่งวันเดือนปียินดีเป็นธุระให้นะ
ครับ
ก็ไม่ไม่กี่ไม่กี่ครั้งแต่เพราะเราไม่ใช่นักที่จะนั่นเนาะ
ครับ
ตั้งการทำถ้ามันดีมีผลจริงๆก็
ครับก็มีมีช่องของเอ่อช่องตำนานหลวงปู่สวงของคุณอริชัย
ค่อยว่า เออเดี๋ยวจะบอก โอ
อริชัยคำกองแก้วตำนานหลวงปู่สวงที่ซึ่งเขา
้ อืม
เขาได้ยินชื่อเสียงเขาขอสัมภาษณ์ออกรายการเพราะนั้นติดตามดูใน
โอ้
YouTube ทางช่อง
ครับ ครับ
สายหลวงปู่สวงครับคุณอริชัยคำกองแก้วพิมพ์คำว่าอริชัยคำกองแก้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นมา
อื
คลิปของอริชัยเป็นพันคลิป
ม
หลายคลิปมีเรื่องราวของอาจารย์โด่งในนั้น
นี่นี่ของแท้เด้อของแท้ที่พระครูปลัดรับเป็นภาระนะเอาเป็นธุระนะ
ครับ ครับ
แต่นอกจากนั้นสมมติมีคนสั่งจองเยอะเดี๋ยวให้ติดต่อโดยตรงเลย
ครับ
แต่ช่วงนี้ยินดีทำเพื่อทดแทนความ ดีของ สายบุญเรานะ
ครับ
อย่างคุณ รัชดาวันคุณอริรัตน์คุณอะไรที่ปู่ฤาษีเนาะ
ครับ ครับก็
แต่เขาดีกับเราก็อนุโมทนา
ครับก็ผมก็ไปวัดไหน ถ้าที่วัดมีงานบุญงานอะไรผมก็ไปช่วยวัดนะอย่างอย่างเช่น
เออนี่นะ
ที่วัดที่บ้านพระอาจารย์องค์ไทยใช่ไหมมีคนทำบุญมาเป็นหมื่นเป็นอะไรผมก็ไปช่วยช่วยเขียนพยัญด้วยเรามีความรู้อย่างนี้
เออ ใช่ใช่โอ้สุดยอดเลยต่อยอด
เราไม่มีเงินไปช่วยเราไปช่วยเขียนยันถวายพระอาจารย์
ต่อยอดเดินเนาะ
นั่นแหละมอบเป็นที่ระลึก
เรา เราไม่ได้หาแต่แสวงหาผลกำไรอย่างเดียวเนาะเอาบุญเป็นกำไรบ้างเอาทุนบ้างธรรมชาติมันธรรมชาติของชีวิต
ใช่ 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 ครับ อื ยังยัง
เอาละก็ยุติการไลฟ์สดเอ่อไม่ใช่บันทึกภาพก่อนเนาะเดี๋ยวจะเอานี่ส่งให้เข้าไป
ยัง ครับ ครับผม
สามว่าเท่าไรก็สมาไม่ได้ตั้งราคานะ
ครับ
คือคือเพื่อนชาวเฟสนะเขาถวายกันแล้วแต่เข้าไป
ครับผม
นะเพราะยินดีที่จะออกค่าให้กรทั้งหมดเลย
ครับ
สาธุสาธุ